มาดูกันว่าสุนัขพันธุ์นี้เฝ้าบ้านได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย โจรมาแล้ว มานี่เลย โจรมาแล้ว มา มาเลย เอาทรัพย์สมบัติมา โจรมาแล้วนะ กลัวไหม โจรมาแล้ว มาเลย มา มาเนี่ย มาเนี่ย สมบัติอยู่ไหน หืม สมบัติอยู่ไหน เงินทองซ่อนอยู่ไหน เอามาเนี่ย เอามานี่ เอามาให้โจรเดี๋ยวนี้ มา ดูไหม กลัวไหม มา กลัวไหม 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 ฮะ ฮะ ไหนบอกว่าหมาดุ ฮะ ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย ตรงเนี้ย มาเลย มาเลย ส่งมาเลย ส่งมา ส่งตังมา ส่งเงินมา ทองอยู่ไหน เจ้าของบ้านอยู่ไหม เห่าเตือนหรือเปล่า เอามาเลย มา เปิดประตูให้เดี๋ยวนี้ จะเปิดไหม เดี๋ยวจะโดน เอาปืนมา เอามา เอามา เอ้ย มาเปิดประตูเดี๋ยวนี้ มา มา เอาเปิดประตูเลย มาเร็ว มา มาเปิดประตูเลย มาเร็ว อย่างอีก อย่างอีก มาเลยเนาะ อย่างอีก มาเนี่ยเดี๋ยวนี้ มา มาแล้ว มาเปิดประตูเลย อย่างอีก สู้เหรอ สั่นสู้เหรอ สั่นสู้เหรอ